EPP แจกทองเป็นล้านทั่วไทย ยิ่งส่งยิ่งได้ ยิ่งใช้ยิ่งรวย สัปดาห์หน้าแล้วครับคุณผู้ชมครับ เราจะจับแจกทองคำกันเบาๆเลยนะครับสร้อยคอทองคำนะครับ4รางวัลรางวัลละ50 สตางค์นะครับและทุกสิ้นเดือนนะครับลุ้นเพิ่มทองคำหนัก1บาทอีก8รางวัลเท่านั้นยังไม่พอนะครับสัปดาห์สุดท้ายนะครับแจกทองคำนะครับรางวัลใหญ่หนัก20 บาทเลยนะครับคุณผู้ชม1รางวัลและยังมีสร้อยคอทองคำหนัก10 บาทอีก3รางวัลรวมไปถึงสร้อยคอทองคำหนัก2บาทอีก15รางวัลรีบส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับวิธีการส่งนั้นง่ายมากไปชมกันเลยครับกติกาง่ายๆครับเพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พร้อมชื่อร้านค้าที่คุณซื้อลงบนถุงเปล่าของบรรจุภัณฑ์ EPP ชนิดใดขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ตู้ปน52ปนจเซ็นทรัลซิตี้บางนากรุงเทพ10264หมดเขตส่งชิ้นส่วน16กันยายนศกนี้เป็นไงครับคุณผู้ชมง่ายๆนะครับยิ่งส่งยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งรวยนะครับและชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสนะครับเราจะสมทบไปจับในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับและเพื่อตอกย้ำว่าเป็นการแจกจริงนะครับวันนี้ผู้บริหารของ EPP นะครับจะมากล่าวกับคุณผู้ชมด้วยตัวเองเลยครับ
เป็นโอกาสดีนะครับที่ผู้ใช้และผู้ขายบรรจุภัณฑ์ของ EPP มีโอกาสได้ลุ้นโชคทองคำกันทุกสัปดาห์ ตลอดระยะเวลา 6 เดือนเต็ม มูลค่า 3 ล้านกว่าบาท รีบใช้และรีบส่งเข้ามาเยอะๆนะครับ โชคทองรอคนอยู่นะครับ
สนับสนุนโดย EPP แจกทองเป็นล้านทั่วไทยยิ่งส่งยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งรวย คุณผู้ชมหลายคนนะครับข้อความมาถามทางเพจเราบอกว่าชอบกินหอยจ้อแนะนำร้านหน่อยได้ไหมผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับคุนรักษ์60 ปีแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะแต่ว่า2คนไปไหนเนี่ยมาเอามาแล้วอ้าวสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่แต่งตัวยังกับใบตองวันนี้
สตรองค่ะ
วันนี้พี่จะพามากินของอร่อย
โอ้ยพูดถึงของอร่อยแล้วนึกอยากจะกินอันนี้มากที่สุดเลย
อะไรจ๊ะ
อยากจะกินหอยซอ
เขาเรียกหอยจ้อ
ไหนๆก็มาหอยจ้อทั้งทีเราเตรียมเพลงสำหรับหอยจ้อมาให้พี่ตี๋อ้วนโดยเฉพาะค่ะหอยจ้อ อร่อยเฟี้ยวมีหนูคนเดียวได้กินฟรีจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานเว้นมาเมืองชน เมื่อวานเว้นมาเมืองชนคนแถวหนองมนตะโกนถามว่าตัว
อะไรเนี่ย
ใช่ฉันก็เลยคิดว่าแกสองคนเป็นตัวอะไรเนี่ย ช่วง3ฮาพาไปชิม สนับสนุนโดยถ้วย EPP Air Pack ใส่ร้อนได้ไม่ร้อนมือใส่เย็นได้ไม่เย็นมือ สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมถ้าเกิดมาชลบุรีหนองมนเนี่ยนะต้องแวะมาร้านนี้เขาจะมีทอดสดๆแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ชิมก่อนไหม
มีค่ะ
เอาฮะเตรียมมาเองด้วยตอนนี้ลูกเท่าไหร่แล้ว
15
ถ้าเกิดเอาพิเศษใหญ่ๆเลยล่ะ
25ค่ะ
25เลย
เฮ้ยเฮ้ย เบาๆบ้าง
ที่แกกิน400แล้วนะ
ไม่หารนะครับพี่หนูกินได้ลูกเดียว
หอยจ้อเนี่ยนะบางคนก็จะบอกว่ามันทำมาจากหอยหรือเปล่า
ใช่
ทำจากปูค่ะเนื้อปู
ปู
อ้าวมัน
ปูม้าปูม้า
เป็นหอยังไง
ยังไง
หอนกฮูกค่ะห้อยค่ะห้อย
อ๋อ อ๋อทำจาก
อ๋อผมรู้แล้วคือคนจีนเนี่ยเขาเรียกปูว่าหอย
อ๋อ
ใช่ไหมเขาจะออกแบบเรียกปูว่าหอยแล้วก็เอาไปจ้ออะไรเงี้ย
ค่ะเป็นลูกๆ
เอาไปจ้อเป็นลูก
ไม่ได้ทำจากนกฮูก
เอ้า
ๆแล้วก็ตรงนี้ก็มีปูจ๋าด้วย
เลิศ
ค่ะ
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้แห้กึ้นค่ะ
แห่กลืนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำดีกว่านะว่ากี่ลูกแล้วเนี่ย
ลูกที่สอง
ปูนี่กี่โลฮะ
15ค่ะแป้งก่อนค่ะต้องเท
เทหมดเลยไหมคะ
ค่ะหมดเลยค่ะ
เทหมดเลยอ๋อ
คลุกเขานานไหมคะ
นานค่ะต้องให้มันเข้ากัน
3 วัน
บ้าใช้ก้มหน้าก้มตา
อย่างนี้ได้แล้วค่ะคือหมดแล้วก็เทปูค่ะ
ปู
ไหวไหมคะ
โอ้ยดู
ต้องโอ้โหกล้ามขึ้น
อรชรกล้ามขึ้นเลยนะเนี่ย
อะไรครับผม
ยกปู15โลหอยจ้อนี่กินได้2แบบนะก็คือแบบนึ่งกับแบบทอดใช่ไหม
ค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวนี้ห่อได้เลยค่ะ
เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ต้องใช้ฟองเต้าหู้ใช่ไหม
เนี่ยค่ะต้องกำแบบนี้นะคะกำแล้วห่อให้เป็นแบบนี้ ค่ะ
อ๋อนี่ตัดแบบนี้
แล้วก็ต้องตัดแบบนี้นะคะแล้วก็ปิดหัวปิดท้าย มัดลูกประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อมา
เอามา
ค่ะ ค่ะลูกเท่าๆกันประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยก็นึ่งได้เลยนะคะถ้ามัดเสร็จแล้ว
แน่นไหมคะ
มาดูคราวนี้แต่งๆบ้างดูมันห่อลูกละ50แล้วนั่นน่ะ
มีไม้บรรทัดไหมคะ
โอ้โห
แล้วก็อย่างนี้เลย
มุมห่อมุม
ปิด มุม
ใช่ปิดมุม
เข้ามาอีกเข้ามาอีกลูกเข้ามาเข้ามา
ปิดมุมแล้วก็ม้วนมือมัดมือมัด
มือมาเห็นไหมนั่นน่ะ
นี่หอยจ้อหรือกระทงทองอะฮะ เดี๋ยวห่อตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะไปทอดมาชิมที่คุณห่อเนี่ย
ใส่ไปพร้อมน้ำมันนะคะไม่ต้องรอน้ำมันร้อน
อ๋อใส่ไฟพร้อมเลย
คือใส่น้ำมันปุ๊บเปิดไฟแล้วก็ใส่ห้อยจ้อลงไปเลย
ได้เลย
ค่ะ
วันนี้เราเน้นของทอดอย่างเดียวเลยจริงๆร้านนี้มีอาหารเยอะมากนะคุณผู้ชมลองแวะมาชิมกันได้เลยนะนี่หอยจ้อแห่ขึ้นปูจ๋านี่หอยเดี๋ยวอันนี้อะไรกล่องใคร
กล่องหนูสิคะพี่ตี๋อ้วนค่ะ
นี่มันหอยจ้อเต็มกล่องเลยใครสั่ง
หนูสั่งสิคะ
เอาแล้วใครจ่ายตังค์
รายการจ่ายสิคะพี่ตี๋อ้วน
เขาจะไปทำเงี้ยแต่ง
ก็แต่งอย่าเอากลับบ้านค่ะนี่แต่งกินไม่พอ
นิสัย ดีมาก แบ่งฉันครึ่งหนึ่ง
ไม่แบ่งค่ะ
อ้าวไม่แบ่ง
กินคนเดียวไม่พอ
เอา ไป พี่ตี๋อ้วนค่ะ
อะไร
พี่ตี๋อ้วนกินแค่นั้นพอนะคะอย่ากินมากเดี๋ยวอ้วนสุขภาพจะไม่ดีนะคะ
อร่อยจริงแต่ร้อนไหมพี่
กำลังดีเลยร้านหอยจ้อคุนรักษ์อยู่ที่ไหนครับพี่เจี๊ยบ
ตลาดหนองมนค่ะตรงสะพานลอย
ติดสะพานลอยเลยเนาะ
ติดสะพานลอยเลยค่ะ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ EPP นะครับเป็นถ้วย EPP เพชรเดมอนนะครับมอบให้1กระเช้ามีผลิตภัณฑ์รวมจากทางรายการมอบให้อีก1ชุดป้ายที่1เป็น EPP Food Liner ชามสะอาดป้ายที่2เป็น EPP ถ้วย Air Pack เลือกดีๆครับจะมี1คนเป็นล้างจานล้างอุปกรณ์ทำหอยจ้อให้
2ค่ะ
2ตึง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 กินฟรี ฝั่งนี้ครับล้างจานนะฮะ
สมน้ำหน้า
อ๋อมีแค่นี้เองค่ะ
ใครบอกคะว่ามีแค่นั้น นี่เอาไปอีก
โอ้ย
รับไปเลยค่ะพี่ชอนขา ล้างให้หมดนะคะเดี๋ยวหนูไปหามาอีกเนาะ
พอค่ะรักพี่นะ
หนูรักมากหนูหาก่อนนะพี่เดี๋ยวหนูมานะ
ร่วมสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย ข่าวดีครับใครที่เป็นแฟนบะหมี่กวางตุ้งสูตรตงซานนะครับร้านอาอูกินะครับที่อยู่ฝั่งพระราม2ตอนนี้มาเปิดสาขา2แล้วที่สาธุประดิษฐ์ผมมีของอร่อยกินแล้วสวัสดีครับน้องตุ้ย
สวัสดีครับ
อ้าวมาเปิดที่นี่แล้วก็ต้องบอกทีเด็ดความอร่อยของบะหมี่เราหน่อย
ทีเด็ดของทางร้านนะครับก็คือเส้นบะหมี่ทำเองครับเป็นเส้นบะหมี่ไข่เป็ดล้วนมีความนุ่มเหนียวในตัวเองนะครับหมูแดงเป็นหมูแดงย่างเตาถ่านกลิ่นจะหอมรสชาติอร่อยครับเกี๊ยวกุ้งเป็นเกี๊ยวกุ้ง1ตัว
ลูกหนึ่งกุ้งหนึ่งตัวเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็กันเชียงปูสดครับส่งตรงจากสุราษฎร์ธานีทุกวันครับ
นี่ฟังแค่เครื่องเคียงก็อยากจะกินแล้วนะน้ำซุปละน้ำซุป
น้ำซุปต้องบอกภาษาจีนเลยครับว่าเชงเชงใสๆครับมีกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมอร่อยครับผมเลือกใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปน้ำใสมาปรุงเพราะช่วยประหยัดต้นทุนครับหอมกลิ่นเครื่องเทศมาแต่ไกลรสชาติเข้มข้นหอมอร่อยกลมกล่อมมีเบิ้ลแน่นอนครับพี่ตี๋อ้วน
ปาเป้ารับโชคกับฟ้าไทยนะครับเอาค่าบะหมี่คืนนะฮะ 1,000 นะครับถ้าปาได้รับพร้อมผลิตภัณฑ์ฟ้าไทยถ้าปาได้ฟ้าไทยรับผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะ1 2 3โป๊ะโอ้โห ได้ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะมาชิมบะหมี่อาอูกิแล้วก็มาได้ที่ไหนครับ
มี2สาขาครับเอกชัย51กับสาธุประดิษฐ์7ครับสะดวกหรือใกล้ที่ไหนยินดีให้บริการครับ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมอบให้ทางร้านไว้ขายดีๆเฮ้งๆรวยๆนะครับ สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด